ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็หลังจากที่หายไปนานนะครับ หายไปนานก็มันไม่ค่อยมีอะไรถ่ายนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันช่วงอย่างว่านะครับ ข้าวกำลังเขียวๆเลยนะครับ กำลังออกรวงเนาะ ก็คือมันไม่มีอะไรถ่ายนะครับ เพราะว่าช่วงเมื่อกี้ฝนก็ตกหนักมากนะครับ ทีนี้ก็มันก็ไม่ได้ถ่ายอะไรนะครับ ก็วันนี้ก็มาไถนะครับ เช่นเคยนะครับ นี่มา 1,400 นะครับ วันนี้เอา 1,400 มาไถนะครับ มาไถ นี่นะ 1,400 ของเรา ก็ไถสวนนะครับ ไถสวน สวนตัวเองนะครับ นี่ ก็ถอนเมื่อวานก่อนนะครับ มันเน่าหมดเลยครับ เน่าหมดเลยเนี่ย มีแต่ดู ก็คือ ปีนี้ฝนมันหนักนะครับ นี่เห็นไหม เน่าเป็นงี้เลยครับ นี่เห็นไหม ไม่ได้อะไรเลย นี่ ดู เนี่ย เน่านะครับ เน่าเยอะนะครับ อันนี้ 2 ไร่นะครับ เน่า มันก็เน่าไปเยอะนะครับ เน่าไป อย่างเยอะเลยอะ ก็คือ ขนาดมันเน่านะครับ ได้หมื่น ได้ 10,000 นะครับ 10,000 พอดี หมื่นนิดๆนั่นแหละ เนี่ยเน่าด้วย ขาวๆนี่มีแต่มันเน่านะครับนี่ ก็คือ ถอนเมื่อวานนะครับ ถอนเมื่อวานก่อน ถอนเมื่อวานก่อน ก็ถอนเมื่อวานก่อน แล้วก็ไถ 1,600 ไถ 1,600 เมื่อวานนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายนะครับ ไถ 1,600 แล้วก็วันนี้ไถ 1,400 นะครับ ก็คือ <laughs> นี่ ก็โอเคนะครับ 1,400 ของเราเนาะ ก็คือมันนะครับ มันช่วงนี้ก็ขาดทุนเยอะนะครับ ก็คนลงทุนเยอะมันจะขาดทุนเยอะ แต่ว่าผมลงทุนไม่เยอะนะครับ ก็รถของตัวเองหมดนะครับ ก็ยกล่องนี่ผมก็ใช้ 1,400 นะครับนี่ 1,400 นี่แหละ ถอดออก ถอดออกสองอัน สองก็นี่ หนึ่ง สอง ถอดออกนะครับ เหลือแค่ อันนี้ก็ถอดใบออกนะครับ หรือว่าเราจะถอดออกก็ได้ ให้มันเหลือแค่ใบเดียว ใบสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวผมจะมายกให้ดูนะครับ เดี๋ยวน่าจะวันนี้แหละ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แหละ เดี๋ยวจะยกให้ดูนะครับ ก็วันนี้ก็เข้าเรื่องเลยนะครับ วันนี้ก็เข้าเรื่องเลยเนาะ คือ พูดถึงเรื่อง 50 SP นะครับ 50 SP ที่ผมบอกว่ามันไม่ค่อยทนนะครับ ก็คือมีคนเขาก็บอกว่าอยู่ที่การดูแลนะครับ การดูแลรักษาว่า ไอการดูแลรักษาเนี่ยมันก็มี ดูแลรักษาเนี่ยก็คือ มันก็แค่อัดจานบีแค่นั้นนะครับ อย่าง อัดจานบีเลยอะ อย่างมากอะ หลักๆเลยครับ อัดจานบีนะครับ ก็คือ อัดจานบีนะ อัดจานบีก็คือ ก็อัด ผมก็อัดทุกเช้านะครับ อัดทุกวันอะ ตอนใช้งานอะ เพราะว่ารถผมมันใช้แค่เดือน ตั้งแต่เดือนมีนา เมษา พฤษภา เอาหนักๆเลยนะ หนักๆมันก็ หนักๆนะครับ หนักๆเลย เมษา พฤษภา มิถุนานะครับ นี่ 3 เดือน หนักๆเลย แล้วผมใช้งาน 3 เดือนนะครับ ก็คือ อัดจาระบีนะครับอัดทุกเช้านะครับทุกเช้าเลย ทุกเช้านะครับเนี่ยอย่างลูกหมากเนี่ยเห็นไหม ลูกหมากเนี่ยหลวมมาแล้วครับนี่ ก็คืออัดทุกเช้านะครับคืออัดทุกวันเลย เราก็ดูแลทุกวันนะครับ ก็คือผมอัดทุกวัน อัดทุกเช้า ถ้าเทียบกับคันนั้นแล้วถ้าเทียบกับไอตัวไอ DT น่ะ ผมว่า DT ทนกว่านะครับเพราะว่า DT ผมอัดทุกเช้าเหมือนกันคือรถทุกคันตื่นเช้ามาตอนทำเวลาทำงานนะครับตื่นเช้ามาผมก็จะอัดยาบีทุกวันแล้วก็ เอาไปทำงานนะครับ ก็คือ แต่ลูกหมากเนี่ยมันใช้แค่ ลูกหมากเนี่ยใช้แค่2 ปีนะครับ2 ปีรถผมเพราะว่ารถผมออกปี65เอ้ยปี64ไถปี64แล้วก็ปี65นะครับนี่ ลูกหมากรวมหมดแล้ว ลูกหมากรวมหมดแล้วเนี่ยใช้แค่กี่ชั่วโมงเองเนี่ย เนี่ย1,049 ชั่วโมงนะครับนี่ แค่นี้แหละลูกหมากรวมหมดแล้วแต่ว่าไอ้คัน DT ผมน่ะ คัน DT ผมใช้มา กี่ป่ะเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนไปปีที่แล้วนะครับเปลี่ยนไปปีที่แล้ว เปลี่ยนไปปี64นะครับผมออก61 6 ใช้งาน61 62 63ได้มา3 ปีนะครับ3 ปีอ่ะ4 ปีนั่นแหละเพราะว่าปี64ก็ จะเปลี่ยนแล้วแหละแต่ว่ามันก็ยังใช้ได้นะครับก็มาเปลี่ยนตอนกลางๆฤดูนะครับ เห็นไหมคือมันใช้ได้นานเหมือนกันนะครับใช้ได้นานเหมือนกันจริงนะครับรุ่นใหม่กับรุ่นเก่าอะอย่าว่า นี่ เห็นไหม นี่อ่ะดูแค่ เนี่ยKUBOTAบุรีรัมย์เนี่ยสาขานางรองเนี่ย ยังซีดหมดแล้วครับแต่ว่าคันของผมอ่ะมันยังไม่ซีดนะ IDT อ่ะ อีกคันหนึ่งผมอ่ะมันไม่ซีดนะครับ เนี่ยดูแค่สติกเกอร์เราก็รู้แล้วครับว่าคุณภาพมันต่างกัน <laughs> แต่ว่ารถนี่คือเท่ากันหมดนะครับรถเท่ากันหมดความแรงก็ ความเร็วสู้คันนี้ไม่ได้นะครับคันนี้จะเร็วกว่านะครับ แต่ว่า ของผมใส่สปริงมาแล้วเนาะมันก็ แต่ยังมันก็สู้คันนี้ไม่ได้อะแต่ว่าถ้าวิ่งบนถนนน่ะจะสู้ของผมไม่ได้นะครับเพราะว่าของผมมันใส่สปริงนะครับแต่ว่าถ้าคันนี้ใส่สปริงอะสปริงกาวนาน่ะเปลี่ยนสปริงกาวนาใหม่อู้จะวิ่งดีมากเลยครับ จะวิ่งดีมากเลยครับคันนี้ ก็ มันไม่มีอะไรแตกต่างกันมากนะครับก็แค่มันก็แค่นี้เลย แต่ว่าคันนี้ซีลหลังรั่วแล้วนะครับครั้งหนึ่งก็ให้ศูนย์มาเปลี่ยนนะครับให้ศูนย์มาเปลี่ยนเพราะว่ารถผมมันยังไม่หมดประกันนะครับประกันฟรีค่าแรงอ่ะ มันหมดตอน มันหมดเดือนกุมภานะครับ เดือนกุมภา อันนี้ยังไม่ถึงกุมภานะครับ คือเราประกันเขา 2 ปีนะครับ 2 ปี ประกัน 2 ปี เนี่ยก็เปลี่ยนฝั่งนี้นะครับ เปลี่ยนไปแล้วครับ เปลี่ยนฝั่งนี้แหละข้างหนึ่ง ถ้าเรา ไม่หมดประกันนะครับ เปลี่ยนซีลล้อหลังนะครับ มันก็1,000 กว่าบาทนะครับ ไม่ถึง 2,000 ครับ ไม่ถึง 2,000 นะครับ 1,000 กว่าบาทนะครับ นี่เปลี่ยนซีลหลังนะครับ อันนี้ช่างศูนย์นะครับ ศูนย์KUBOTAนะครับ ศูนย์KUBOTAเนาะ เนี่ย การบำรุงดูแลรักษามันก็ ไม่ยากนะครับ แต่ว่าเรื่องการล้างเนาะล้างอ่ะผมอันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะครับ คือ ผมจะไม่ค่อยล้างนะครับ ผมตอนทำงานอ่ะ ผมจะไม่ล้างเลย จะล้างก็แค่มันเคอะแรงๆอ่ะถึงจะล้างแต่ถ้ามันไม่เคอะแรงอ่ะ ผมไม่ล้างนะครับ คือบางคนเขาล้างทุกเช้านะครับ <laughs> คือล้างทุกเช้านี่คือผมไม่ล้างนะครับ เพราะว่ามันจะ คือหน้าปัดนะมันเป็นเกจดิจิตอลหมดนะครับ คือถ้าเราล้างบ่อยๆล้างทุกวันทุกวันเงี้ยคือน้ำมันจะเข้าไปทำให้พวกเกจดิจิตอลเสียได้นะครับ ไปช็อต ไปช็อตไปอะไรเนี่ย มันก็อาจเสียได้นะครับ คือเพราะว่ามันมีไอ ถ้าใครเคยเห็นน่ะรถ M60 ของผมอ่ะของลุงผมอ่ะที่ผมขับ ที่ผมเคยถ่ายลงอ่ะ M60 น่ะ40น่ะ M60 40 เคยนะครับ อันนั้นแกเสียนะครับ เพราะว่าแกล้างทุกวันเลยตื่นเช้ามาล้างตื่นเช้ามาล้าง อันนั้นรถแกทำงานทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะไม่เป็นจะว่าจะปลูกอ้อยไถ1,300ดันโนแกทำเยอะนะครับ คือตอนนี้รถก็สภาพก็ เอาง่ายก็มันก็ สภาพก็ได้อยู่200,000 200,000 300,000นี่แหละสภาพมัน <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ครับ ก็พูดถึงการดูแลรักษารถนะครับ มันก็ ไม่ยากนะครับ การดูแลรักษามันก็ แค่ อัดจาระบีแค่นั้นแหละรถเนี่ย แล้วก็ดูว่ามีตรงไหนรั่วซึมหรือเปล่านะครับ ก็แค่นี้แหละมันไม่มีอะไรมาก ก็ดูนะครับ การรั่วซึม ทุกจุดนะครับ ทุกจุด มันจะมีซีลหน้า ซีลหน้าซีลหลัง แล้วก็ ซีลแขนยกนะครับส่วนมากนะครับซีลแขนยกนะครับ L50 SP อ่ะเขาว่า คือบางคนน่ะเขาว่าใช้มาปีหนึ่ง ยังไม่ถึงปีอ่ะรถยังไม่หมดยังไม่ถึงปีอ่ะเนี่ย คือมันจะรั่วนะครับ นี่ซีลแขนยกอ่ะ คือ แต่ของผมใช้มา4 ปีแล้วเพิ่งจะรั่วเมื่อปีนี้แหละนี่ปีนี้แหละรั่วปีนี้รถผมอ่ะ เนี่ยนี่เห็นไหม นี่ตรงนี้แหละ ส่วนมากจะเจอปัญหากับ50 SP นะครับ SP คือจะรั่วเร็วมาก นี่นะครับ ก็บำรุงดูแลรักษาไปเรื่อยนะครับ ก็มันเป็นรถของเราเนาะ รถใครก็รถใครใครก็รักเนาะ ต้องดูทุกวันนะครับ ดูทุกวัน แต่ถ้า <laughs> เมื่อปีนี้แหละที่ผมถ่ายลงอ่ะ ไอซีลที่ซีลมันรั่วหมดเลยอ่ะ ที่ซีลมันรั่วนะครับ ในซีลนอนซีลตั้งคือมันรั่วหมดเลย ทีนี้ผมเติมน้ำมันเอา เติมเอา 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 ทีนี้ซีลเดือยหมูมันรั่ว ทีนี้น้ำมันคันหน้ามันก็มาเข้าในห้องคลัตช์นะครับ นี่เข้าห้องคลัตช์ก็ผมให้ช่างมาเปลี่ยนให้นะครับ ก็ช่างเอา 7,000 นะครับ ก็เปลี่ยนบูชนะครับ บูชคันหน้า มันเป็นบูชคันหน้าตรงนู้นนะ ฝั่งนู้นนะ บูชตุ๊กตาน่ะ ข้างหน้า แล้วก็ลูกปืน แล้วก็ลูกปืนซีล ลูกปืนซีลเดือยหมูนะครับ แล้วก็ซีลตัวนี้ ซีลนอน ซีลตั้งหมดเลย เปลี่ยนหมดเลย ก็หมดมา 7,000 นะครับ 7,000 ก็ 7,000 นะครับ ก็คือ ถามว่าแพงไหม มันก็ไม่แพงนะครับ มันก็ไม่แพงเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ มันก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอก เพราะว่าเราทำเองไม่เป็นเนาะ อะไรที่เราทำเองไม่เป็นมันก็ไม่แพงนะครับเนาะ โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือบำรุงดูแลรักษาเท่ากันหมดนะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่ความทนของรถนะครับ คือเพราะว่ารถเขาทำมาคนละปีนะครับ ก็เหล็กก็อาจจะคนละเกรดนะครับ เราก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่ามันก็จริงๆของเขาเลย ก็คือมันก็คือผมใช้อ่ะ ผมใช้งานอ่ะ ผมรู้นะว่ามันไม่ทนอ่ะ จริงๆอ่ะ คือมันไม่ทนเท่าคันเก่าอ่ะ อย่างว่าแหละ คันใหม่มันก็ใหม่นะครับ มันคนละปีนะครับ คนละปี คนละปีก็ อย่างว่าเลยเนาะ อ่ะ นะครับ ก็คลิปนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็บ๊ายบายนะครับ